พริกในกระถางค่ะ กระถาง6นิ้วนะคะ นี่ พริกกระถางนี้ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ปลูกพริกในกระถางปลูกค่อนข้างยากนะคะ FC ต้องทำใจเลยค่ะ ถ้าเราปลูกประมาณ10กระถางอาจจะรอดแค่ 4-5 กระถางเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าพริกรอดแล้วก็จะอยู่นานอยู่เป็นปีเลยค่ะ แล้วให้เราเก็บกินตลอด เดี๋ยวจะให้ดูร่องรอยการเก็บกินนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม แล้วก็ นี่ก็ใช่ ค่ะ กระถางนี้ไม่เป็นโรคกุ้งแห้งแล้วก็ไม่เน่านะคะ แต่ว่าเม็ดไม่ค่อยใหญ่ เนี่ย เม็ดประมาณ1นิ้ว จริงๆแล้วเป็นพริกจินดานะคะ แล้วเรามาปลูกแบบปลอดพิษปลอดสารพิษ ปลูกแบบอินทรีย์ เม็ดก็เลยเล็ก ไม่ได้ บำรุงทางด้านเคมีนะคะ เพียงแต่บำรุงด้วยน้ำหมักปลาทะเล แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าช่วงไหนมีเพลี้ยก็จะพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชค่ะ นี่เห็นไหมคะ FC ก็จะถามนะคะ ถ้าทำคลิปปลูกพริกเมื่อไหร่ ก็จะถามเรื่องพริกเน่าก่อนจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ อันนี้กำลังเป็นสีแดงค่ะ แต่กระถางนี้ไม่เน่าก็โชคดีนะคะ บางกระถางก็มีเน่าบ้างเป็นกุ้งแห้งบ้างนะคะ แล้วก็บางเม็ดก็จะดีค่ะ แต่ถ้าเราอยากกิน 100% เลยเนี่ย เราก็ต้อง รีบเก็บกินตอนที่พริกกำลังเม็ดสีเขียวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เหลือบางส่วนให้เขาเริ่มเป็นสีแดงแบบนี้ก็แล้วแต่ เม็ดสีเขียวนี้จะอร่อยนะคะ โดยเฉพาะไปทำเป็นแกงลูกโดดค่ะ เราก็กินทั้งพริกเขียว กินทั้งพริกแดงผสมกันก็ได้ พริกเขียวก็ไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ พริกแดงและพริกเขียวก็ทั้งสองอย่างก็ทำ น้ำพริกได้ค่ะ ก็ ไม่เคยใช้สารเคมีเลยนะคะ สิ่งที่ทำก็คือน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชก็ฉีดพ่นนะคะ ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่ง ป้องกันเพลี้ยนะคะ แล้วก็ ฉีดพ่นด้วย จุลินทรีย์หน่อกล้วยป้องกันเชื้อราแค่นั้นเองก็ได้กินนะคะ พริกจะปลูกยากในกระถางแต่ถ้าปลูกลงดินจะปลูกง่ายกว่า นะคะแล้วก็จะต้นใหญ่กว่า ถ้าเราดูแลดีๆพริกต้นหนึ่งเนี่ยก็มีอายุมากกว่า1ปีได้นะคะ เนี่ยอันนี้ก็มีอายุได้ครบปีแล้วค่ะเพราะปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วก็เก็บกินเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีดอกให้เก็บกินมีดอกแล้วก็พอเป็นดอกแล้วก็เป็นเม็ดให้เก็บกินค่ะ พริกจะมีข้อเด่นอย่างหนึ่งนะคะแม้ว่าพริกจะปลูกยาก ปลูกในกระถางเนี่ยถ้าปลูกลงดินนี้ก็จะปลูกง่ายนะคะอาจจะปลูกง่ายปลูกลงดินเพราะปกติเห็นญาติเขาปลูกลงดินปลูกขายเนี่ยก็จะรอด 100% นะคะ100ต้นเขาก็จะรอด100ต้นก็เห็นเขาปลูกเป็นแถวนะคะช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวแต่ว่าถ้าปลูกในกระถางเนี่ย แม่มะลิซ้อนยอมรับเลยค่ะว่าปลูกยาก นะคะปลูกยากปลูก10กระถางจะรอดแค่ประมาณ 4-5 กระถางเท่านั้นนะคะ แต่พริกก็จะมีข้อเด่นก็คือพริก จะปลูกในกระถางปลูกยากแต่มีข้อเด่นข้อดีก็คือพริกจะเพาะเมล็ดง่าย FC ลองนะคะซื้อพริกเม็ดสีแดงๆมาเนี่ยมาเพาะเราเอามีดกรีดเลยเอามาเพาะลงกระถางเพาะลงกระถาง5นิ้ว6นิ้วเนี่ยจะเกิดเต็มกระถางเลยค่ะงอกเต็มกระถางเลยหรือแม้แต่เรามีพริกแห้งนะคะเราเอาเมล็ดของพริกแห้งน่ะแกะเอาเมล็ดออกมาเพาะก็งอกเต็มกระถางเช่นกันนะคะเป็นข้อเด่นข้อดีของพริกแม้ว่าจะปลูกยากในกระถางแต่ก็จะเพาะเมล็ดง่าย FC ก็จะถามว่าแม่มะลิซ้อนไปเอาเมล็ดพริกที่ไหนมาเพาะง่ายๆพริกที่ตลาดนะคะซื้อมา10บาทเนี่ยก็มากรีดแล้วก็เพาะเลย แล้วก็พริกแห้งเหมือนกันถ้ามีพริกแห้งเราก็แกะเมล็ดออกมาเพาะเลยไม่ได้ซื้อเมล็ดพริกเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเมล็ดพริกที่เพาะจากพริกที่เราซื้อมาจากตลาดค่ะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะบอกวิธีการปลูกพริกนะคะ พริกเพาะเมล็ดง่ายไปเพาะเลยแม่มะลิซ้อนมีคลิปให้ดูแต่ปลูกครั้งนี้จะไม่ได้เพาะเมล็ดสาเหตุที่ไม่ได้เพาะเมล็ดเวลาซื้อส้มตำมาเนี่ย ก็จะเศษอาหารที่บ้านจะคัดแยกขยะอยู่แล้วก็จะมีขยะทั่วไปขยะรีไซเคิล ขยะรีไซเคิลนี้ก็คือขยะที่นำมาใช้ใหม่ได้เราก็แยกใส่ถุงจะเอาไปขายก็ได้หรือว่าให้คนเก็บขยะเขาเอาไปขายก็ได้แยกไว้หน้าบ้านข้างถังขยะให้เขานะคะ สำหรับขยะที่เป็นเศษอาหารเศษใบไม้เนี่ย แม่มะลิซ้อนจะไม่ทิ้งลงถังขยะเลยจะเอาไปไว้หลังบ้านมีหลุม2เมตรคูณ2เมตรถ้าเป็น ใบไม้ที่สะอาดก็วางเลยค่ะ วางแล้วก็เก็บไว้คลุมหน้าดินคลุมหน้ากระถางเขาจะไม่เน่าเสียไม่มีกลิ่นเหม็นอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเศษอาหารนะคะถ้าเป็นเศษอาหารแม่มะลิซ้อนก็จะกรองโดยเฉพาะพวกส้มตำเนี่ย เราซื้อส้มตำมากินหรือว่าเราตำส้มตำกินเนี่ยเราก็กรองเศษ ส้มตำนะคะ กรองเศษส้มตำแล้วไปทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารคลิปการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็มีให้ดูนะคะพอเราทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารปุ๊บ เราก็เอาปุ๋ยหมักจากเศษอาหารมาผสมดินปลูกผักมั่งมาผสมกับแกลบโรยหน้ากระถางมั่งนี่ก็ผสมกับแกลบนะคะโรยหน้ากระถางเนี่ยเพิ่งโรยไป แล้วพอเรารดน้ำไปสักพัก ต้นกล้าพริกก็จะงอกมาเพราะว่าในเศษของส้มตำที่เราไปทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารเนี่ยจะมีอยู่3อย่างที่จะงอกขึ้นมาให้เรา ถอนต้นกล้าไปปลูกโดยไม่ต้องเพาะ 1. เมล็ดพริกที่อยู่ในส้มตำ 2. เมล็ดมะเขือเทศโดยเฉพาะเมล็ดมะเขือเทศนี่เกิดเต็มกระถางเลยค่ะไม่ได้เพาะเลยเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะพาไปดูแล้วก็แยกลงกระถางแล้วก็จะมี3มะเขือ ถ้าเรากินตำป่าหรือว่า ตำซั่วนะคะ เขาจะใส่มะเขือลูกเหลืองๆอ่ะนั่นแหละมะเขือตัวนั้นเมล็ดก็จะงอกขึ้นมาค่ะ ก็จะถอนจากตรงนั้นแหละมาปลูก การที่เราอยู่แบบธรรมชาติ อยู่แบบอินทรีย์นะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็อยากเข้ามาหาเราโดยเฉพาะบ้านแม่มะลิซ้อนนะคะมีมดแดงด้วยนะคะแล้วก็มีบางวันนะคะมีหิ่งห้อยบินมาตอนกลางคืนเห็นแสงแวบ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 นะคะดีใจมากบางคืนเขาก็ไม่มาค่ะ เราก็จะมีต้นกล้าพริกต้นกล้ามะเขือเทศเกิดขึ้นมาเองนะคะเกิดขึ้นมาเองแล้วเราก็ ถอนแยกกระถางไปปลูกง่ายๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเองก็คือ ผักตำลึงค่ะ เกิดเต็มเลยนะคะ กระถางที่แม่มะลิซ้อนวางเรียงเนี่ยพอผักตำลึงเกิดนะคะ ก็เก็บไว้นะคะ ไม่ต้องทำค้างไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวเขาก็เลื้อยนะคะ เลื้อยเข้าพุ่มไม้มั่งเลื้อยตัวนั้นมั่งเข้าต้นไม้ตัวนั้นตัวนี้มั่งนะคะ แล้วเราก็มียอดตำลึงไว้กินตลอดทั้งปี แกงจืดเมื่อไหร่ไม่เคยอดตำลึงค่ะ แล้วก็ จะมีที่เกิดเองนะคะ เมล็ดมะเขือพวง เกิดเองทุกปีค่ะ เมล็ดมะเขือพวงเนี่ย เริ่มแรกเลยน่าจะมาจากมูลนกค่ะ นกบินโฉบไปโฉบมาแล้วก็ถ่ายมูลลงไปพอถ่ายมูลลงไปเมล็ดมะเขือพวงเกิดขึ้นเองเลยนะคะ เกิดขึ้นเองก็ปลูกแล้วพอ เราปลูกเยอะๆกินไม่ทันบางครั้งเก็บไม่ทันเมล็ดก็แก่ ร่วงลงกระถางอีกนะคะร่วงลงกระถางก็งอกขึ้นมาอีกงอกทุกปีค่ะเมล็ดมะเขือพวงงอกทุกปีก็สงสารนะคะ สงสารคือไม่อยากถอนทิ้งมะเขือพวงเนี่ยเขาจะต้นใหญ่มาก วันนี้ เมื่อวานก็เลยถอนต้นกล้าของมะเขือพวงเนี่ย ไปปลูกในดงใบเตยเคยดูจะรอดไหม เพราะว่าใบเตยชอบอยู่ใต้ร่มไม้อยู่แล้วเขาอยู่ใต้ร่มไม้อยู่แล้ว ใบเตยเป็นผักที่เตยหอมนะคะ เป็นผักที่อยู่ใต้ร่มไม้ได้ แล้วก็อยู่บริเวณที่มีแสงแดดรำไรได้นะคะ ก็จะไปปลูกตรง บริเวณซุ้มใบเตย นะคะสำหรับมะเขือพวงในปีนี้ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะไปย้ายต้นกล้าพริกให้ดูนะคะ ยังต้นเล็กๆอยู่ที่เกิดจากปุ๋ยหมักจากเศษอาหารที่เรานำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารมาผสมดินปลูก ปีนี้คิดว่าจะไม่เพาะต้นกล้าพริกนะคะ จะเก็บต้นกล้าพริกที่เกิดจากกระถางต่างๆ ที่เกิดจากปุ๋ยหมักจากเศษอาหารเอามาปลูกค่ะ เป็นการประหยัดเวลานะคะ นี่จะเป็นพริก ที่เกิดจากปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ คราวนี้ได้4ต้น 1 2 3 4 นะคะ ใบจะด่างๆค่ะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปปลูกลงกระถาง ถ้าเขารอดเขาก็จะงามเอง แม่มะลิซ้อนก็จะย้ายนะคะ ย้ายลงกระถาง 6 นิ้ว หรือว่ากระถาง 8 นิ้วก็ได้นะคะ ก็จะย้ายลงทั้งกระถาง 6 นิ้ว แล้วก็กระถาง 8 นิ้วเลยค่ะ จะปลูกลงกระถาง8นิ้วก่อนนะคะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถาง เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำนะคะ ดินที่ใช้ปลูกต้องมาผสมก่อน ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็มาใส่ลงกระถางเหลือขอบกระถางไว้ประมาณ1นิ้วนะคะ เพื่อเวลารดน้ำ น้ำจะได้ไม่ไหลทิ้งออกจากกระถางค่ะ จะเอาต้นที่ใหญ่ที่สุดไปปลูกก่อนนะคะ ใช้ช้อนควักขึ้นมา แล้วมีต้นเล็กๆติดไปด้วยอีกต้นหนึ่งเอาไปพร้อมกันให้อยู่ในกระถางเดียวกันเลยค่ะ พยายามให้ตุ้มดินติดไปด้วยนะคะ ต้นพริกจะได้ฟื้นตัวเร็วๆ ไม่ต้องแยกต้นพริกออกจากกันค่ะ เดี๋ยวตุ้มดินจะหลุดปลูกไปด้วยกันเลย เพราะว่าปลูกลงกระถาง8นิ้วก็ปลูก2ต้นได้อยู่แล้วนะคะ ฝังลงไปเลยค่ะ ให้โคนต้นของพริก ฝังลงไปในดินลึกๆนะคะ เพื่อป้องกันโคนต้นล้มและเพื่อป้องกันรากลอยค่ะ รดน้ำพริกวันละ1ครั้งจะเช้าหรือบ่ายก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็ยกกระถางไปวางไว้ในร่มก่อน พอพริกติดแล้วนะคะ ค่อย นำออกมาตากแดดนะคะ หรือว่าจะให้อยู่ในบริเวณแสงแดดลำไรพริกก็อยู่ได้ หรือว่ากระถางพริกไปวางไว้บริเวณที่มีแดดครึ่งวันพริกก็อยู่ได้เช่นกันค่ะ รอให้พริกต้นโตกว่านี้อีกสักหน่อยจะเด็ดยอดพริกให้ดูนะคะ รอให้เขาโตก่อนค่ะ พริกกระถางนี้ก็ดกมากเช่นกันนะคะ ปลูกลงกระถาง8นิ้วแล้ววางไว้ใกล้ๆกับต้นหม่อนนะคะ เนี่ยแล้วเม็ดสวยมาก เม็ดไม่เปื่อยนะคะ เม็ดไม่เป็นกุ้งแห้ง สีแดงสดเลย แล้วก็ดกมากด้วยเนี่ย กิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บไปใส่ส้มตำค่ะ เห็นกิ่งนี้ไหมคะเนี่ยนับดูเป็น 10-20 เมล็ดเลยค่ะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวไปใส่ส้มตำแค่6เม็ดพอ เมล็ดนี้แก่จัดมากเลยนะคะเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นการดูแลพริกนะคะ เวลารดน้ำพริกเนี่ยอย่ารดให้แฉะมาก รดพอชุ่ม เพราะว่าพริกเป็นผักที่ไม่ชอบแฉะค่ะ พริกถ้าปลูกไปนานๆเนี่ยดินในกระถางจะยุบ ถ้าดินในกระถางยุบเราก็ต้องผสมดินนะคะ เพื่อมาเติมดินในกระถาง การผสมดินนะคะ ก็ไม่ยาก ผสมดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้เลยค่ะ แต่ที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารเยอะมากนะคะ เพราะว่าทำกับข้าวกินเอง ก็ใช้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ มาปรุงดินแล้วก็มาเติมดินนะคะ แล้ว เราก็เติมลงไปเลยค่ะ ใส่แกลบเยอะหน่อยก็ได้นะคะ เนี่ย เติมลงไป เวลาเราเติมปุ๋ยหมักจาก เศษอาหารเนี่ย เราอาจจะเอาแกลบผสมด้วยก็ได้เพื่อให้พริก ดินร่วนซุยนะคะ เนี่ย แล้วก็เหลือขอบกระถางไว้ประมาณ1นิ้ว เพื่อเวลาเรารดน้ำ น้ำจะได้ไม่ไหลทิ้งนะคะ และพริกจะเป็นผักที่ชอบฝนค่ะ ถ้าฝนตกปล่อยให้พริกตากฝนเลยค่ะ พริกชอบฝนมากออกจะงามด้วยซ้ำถ้าฝนตกใส่บ่อยๆนะคะ การให้ปุ๋ยทางดินค่ะ ก็ให้2สัปดาห์ต่อครั้งนะคะ กระถางเล็กๆ กระถาง 6-8 นิ้วเนี่ย ให้ครั้งละ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ เราอย่าไปใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ เดี๋ยวพริกจะเฉาตายค่ะ แล้วก็ให้ห่างๆจากลำต้นนะคะ นี่เราก็ให้รอบกระถางนี้ เพราะว่ารากพริกก็จะกระจายอยู่รอบกระถางนี้นะคะ รากพริกนี้จะไม่ยาวนะคะ รากจะสั้นๆ แล้วก็จะเป็นกระจุกอยู่แบบนี้นะคะ รากจะไม่ยาวนะคะ รากพริก รากจะสั้นๆ รากจะไม่ยาวเหมือนพวกผักกาดขาวพวกกระหล่ำปีนะคะ รากจะไม่ชอนชัยเยอะ รากจะอยู่ตื้นๆ อยู่บริเวณเนี้ย อยู่ลึกลงไปนี้ไม่เกิน 3-4 นิ้วค่ะ รากของพริกสังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ พริกถึงปลูกในกระถาง 6 นิ้วถึงได้ผล เพราะว่ารากเขาไม่ยาว เขาก็สามารถหาอาหารได้บริเวณนี้หน้ากระถางนี้นะคะ สำหรับปุ๋ยน้ำก็รดด้วยน้ำหมักต่างๆนะคะ น้ำหมักที่รดนะคะ ลำดับแรกก็คือน้ำหมักปลาทะเลค่ะ อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรนะคะ น้ำหมักปลาทะเลหลังจากที่เราผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ใช้ขันตักราดลงกระถางเลยค่ะ ตักราดแบบนี้เลยนะคะ น้ำหมักปลาทะเลราดรดทุกๆ7วันค่ะ น้ำหมักปลาทะเลจะมีธาตุอาหารครบนะคะทำให้พริกงามแล้วก็ ติดดอกติดผลเร็วค่ะ พอรดน้ำหมักปลาทะเลครบ7วันแล้ว เราก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร รดทุกๆ3วันค่ะ การรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราก็ผสมในน้ำแล้วก็มาราดรดบนดินเหมือนกันค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้จะช่วยย่อยธาตุอาหารในดินนะคะทำให้พริกดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายดายและก็ช่วยปรับสภาพดิน แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตนะคะทำให้พริกเนี่ยโตเร็วแบบก้าวกระโดดโตเร็วเป็น3เท่าเลยนะคะ เพราะว่าพริกจะดูดซึมธาตุอาหารได้ดีมากหลังจากที่เรารดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ถ้าใครวิตกกังวลเกี่ยวกับเชื้อราของพริกเนี่ยเราก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักหน่อกล้วยนะคะ น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยอัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนกาแฟต่อน้ำ 5 ลิตรใช้นิดเดียวเองค่ะ อย่าใช้เยอะนะคะ น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยเราก็ฉีดพ่นทางใบได้ด้วย แล้วก็ราดรดทางดินได้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราค่ะ ถ้ามีหนอนมีเพลี้ยมารบกวนพริกเราก็ต้องฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชนะคะ อัตราส่วนการใช้ 4 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร แล้วก็ฉีดพ่นช่วงเย็นค่ะ ช่วงเย็นๆเนี่ยพวกหนอนพวกเพลี้ยจะชอบออกมาหากินหลบแดดนะคะ เราก็ฉีดพ่นไป แล้วก็หลีกเลี่ยงการฉีดพ่นน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชวันที่คิดว่าฝนจะตกนะคะ ถ้าฝนตกนี้ฉีดพ่นไปแล้วก็ไม่ได้ผลนะคะ น้ำฝนก็จะมาชะล้างออกจากตัวพริกเหมือนเดิมค่ะ ช่วงฤดูฝนเนี่ยจะเป็นปัญหาอุปสรรคในการฉีดพ่นน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชเหมือนกันนะคะ ก็ต้องหลีกเลี่ยงฝนให้ได้ ฝนชอบตกตอนบ่ายตอนเย็น เราก็ปรับหน่อยนะคะ โดยเฉพาะช่วงฤดูฝนนะคะ เราก็อาจจะปรับมาพ่นตอนเช้าค่ะ เพราะว่าตอนเย็นฝนจะตกนะคะ เราก็ป้องกันไว้นะคะ แล้วช่วงฤดูฝนเนี่ยเพลี้ยหนอนจะเยอะมากเลยค่ะ เป็นปัญหาอุปสรรคอย่างมากเลย การฉีดพ่นน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชเนี่ยให้ฉีดพ่นแบบป้องกันนะคะ อาจจะฉีดวันเว้นวันหรือว่า3วันครั้งก็ได้ เพลี้ยหนอนจะได้ไม่มารบกวนค่ะ และก็ควรที่จะฉีดพ่นทั้งสวนเลยนะคะ เพราะว่าป้องกัน หนอนหรือว่าแมลงต่างๆไปหลบซ่อนอยู่พุ่มไม้อื่นค่ะ ควรที่จะฉีดพ่นทั้งสวนเลยนะคะ จะได้ผลค่ะ
นี่พริกค่ะ ต้องย่อๆ เดี๋ยวจะไม่ถูกกล้องนะคะ เนี่ย พริกปลูกถ้าเขารอดแล้วนะคะ ก็จะอยู่นานเป็นปีเลยค่ะ อันนี้ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เนี่ย ปลูกข้างๆกับต้นมันเบอรี่ อยากจะมาถ่ายวิดีโอกับพริกให้ FC ดู จะได้รู้ว่าแม่มะลิซ้อนปลูกจริงพริกต้นนี้อยู่ที่บ้านแม่มะลิซ้อนจริงๆนะคะ เก็บกินหลายครั้งแล้วค่ะ พริกกระถางนี้ปลูกในกระถางนะคะ สูงประมาณ1เมตรกับเมตรเศษๆค่ะ ก็ตัดยอดครั้งแรกก็ไม่ได้ตัดแต่งกิ่งของพริกอีกเลยค่ะ
ก็ทราบวิธีการปลูกพริกในกระถางแล้วนะคะ พริกในกระถางแม้ว่าจะปลูกยาก แต่ว่าถ้าปลูกแล้วเขารอดนะคะ ก็จะเก็บกินเป็นปีเลยค่ะ แล้วก็ลูกดกลูกงามด้วยนะคะ ลองทดลองปลูกพริกในกระถางกัน แล้วเราก็จะได้มีพริกปลอดสารพิษไว้กินค่ะ ไม่ว่าเราจะทำน้ำพริกกินส้มตำหรือว่าเอาไปทำกับข้าว เราก็สบายใจ เพราะว่าเป็นพริกที่เราปลูกขึ้นเองค่ะ พริกถ้าเราปลูกครบ 90 วัน พริกก็จะค่อยๆเป็นดอกแล้วก็เป็นลูกให้เราเก็บกินค่ะ ดอกพริกเม็ดพริกจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าต้นพริกจะแก่ พอต้นพริกครบปีแล้วก็จะแก่นะคะ ผลผลิตก็จะค่อยๆลดลงค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วยป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช นอกจากนี้ยังมีต้นมะตูมแขก ต้นผักหวานบ้าน ผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณ หน่อกุ้ยช่ายโบราณนี่ค่ะ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็น10 ปีเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเมล็ดผักพื้นบ้านต่างๆอีกมากมายมากกว่า 30 ชนิด สนใจก็ทักมานะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ